หมออั้ม จัดหนักส่งหมายไปถึงบ้านสี่คนถึงขั้นมาขอร้องก้มกราบ หมออั้ม อิราวัต อารีกิจ อดีตนักร้องค่ายดังได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ผมจะบอกว่าเห็นเงียบๆแบบนี้ ครึ่งปีหลังนี้ทนายผมส่งหมายไปถึงบ้านสี่คน คดีหมิ่นประมาทเกรียนคีย์บอร์ด มีคนขอไกล่เกลี่ยทันสองคนขอโทษในชั้นศาลหนึ่งคน อีกหนึ่งคนขอเลื่อนศาลเพราะติดโควิดไม่รอดอยู่ดี จำไว้อย่างหนึ่งถ้าคุณจะขึ้นโรงขึ้นศาล เพราะสาเหตุจากอาการปากหมามือบอน คุณต้องมีเงินและมีเวลามากพอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเคสที่ผมฟ้องชีวิตรันทด ไม่พ่อเจ็บแม่ป่วยก็ติดหนี้สิน มาขอร้องก้มกราบเสียเวลานะครับ ตอนพิมพ์ตอนปากแจ๋วคิดบ้าง ดูเงินในกระเป๋าด้วยทุกรายจริงๆ อ้ำอิราวัต อารีกิจเป็นอดีตนักร้องที่มีเสียงร้องอันโดดเด่นในการร้องเพลงแนว Easy Listening ยังมีรางวัลนักร้องดีเด่นแห่ง ซี ยู Singing Contest สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นักร้องนำวงดนตรีแพทยศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประธานนิสิตแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเอ และตอนนี้ยังเป็นผู้ที่เคลื่อนไหวด้านการเมืองอีกด้วย